อุ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมี เอ๊ะ นี่มัน ไดโนนี่นะ เอ๋ ไม่ได้เป็นไข่ครับผมรอบนี้ได้เป็นตัวเลย โอ้ my god ฮึบ โอ้ raptor อายุ1ขวบ อุ้ยท่าถือ <laughs> โอ้โห ท่าถือคือเท่มากเลยอะ ชูแบบชูบนหัวผม เดินแห่ไดโนเสาร์ครับผม ชู raptor นะ โอ้โห ท่ายืนน้องก็เท่มากเลยอะ ยืนแบบบนแขนสองข้างครับผม วางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ ความสามารถของ raptor ก็คือ มีโอกาส 2% นะครับผม ที่ผลไม้จะเกิดการกลายพันธุ์เป็นอัมพันธ์นะ amber คืออัมพันธ์นะครับผม หลังจากเก็บสะสมพืชที่หายาก มีโอกาสน้อยกว่าที่จะกลายพันธุ์ แล้วก็ช่วยเพิ่มความเร็วในการเดินของผู้เล่นเนี่ย 14% ครับผม movement speed นะ ตอนนี้ผมก็มีไข่อยู่ 7 ฟองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มไข่กันนะครับผมว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผม ฟองที่1ครับผม อุ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ อุ้ย โอ้ นี่มันสเตโกซอรัสนี่นะ โห ตัวใหญ่มากเลย เขาเขียนว่า 8% นะ โอกาสเล็กน้อยในการทำซ้ำผลไม้ที่เก็บเกี่ยวได้ แล้วก็ 5% นะครับผม โอกาสในการทำซ้ำพืชประเภทยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เก็บเกี่ยวได้เพิ่มขึ้น พืชก่อนประวัติศาสตร์ น่าจะหมายถึงพืชที่สุ่มจาก Ancient Seed Pack นะครับผม ก็คือพืชพวกนี้นะ แล้วก็เผลอๆเนี่ย อาจจะรวมถึงเจ้าพืชใหม่ด้วยนะครับผม คือพืชอันนี้นะครับผม ที่จะต้องปลดล็อกในการทำ quest นะครับผม แต่ผมชอบชื่อน้องมากเลยอ่ะ น้องชื่อว่ากีกี้ครับผม <laughs> น้องกีกี้นะ โอ้ my god ชื่อคือแบบน่ารักมากเลย น้องกีกี้ โอ้โห ฟองที่2นะ ตัวอะไรเอ่ยรอบนี้ อุ้ย โอ้ ไทรเซราทอปส์นี่นา โอ้ my god น่ารักมากเลยอ่ะ ตัวสีแดงครับผม ทุก3นาทีเนี่ย จะชนพืช3ต้นแบบสุ่ม และเร่งการเติบโตของพวกพืชนะครับผม ทีละ 33.33 นาที มีโอกาส 15.21% ที่จะทำอีกครั้งในแต่ละครั้ง โอ้ น่ารักอ่ะ ตัวสีแดงไปเลย อุ้ย นี่ไงน้องชนพืชโชว์ด้วย อ๋อ ชนพืชอย่างนี้เอง อุ้ย ชน3ต้นเลย ใช่ไหม 3ต้นใช่ไหม อุ้ย อ๋อ แบบนี้นี่เอง ช่วยเร่งการเติบโต อ๋อ ชอบอ่ะ น้องไปชนต้นไม้3ต้นนะครับผม ตัวอะไรเอ่ยรอบนี้ อุ้ยโอ้ตัวใหญ่ใหญ่มากเลยอะ ไทรเซราทอปร่างตัวใหญ่ครับผม โอ้ my god ใหญ่แบบใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่เลย โอ้ใหญ่ ใหญ่มากเลยอะ ผมชอบการตั้งชื่อของเกมนี้มากเลยอะ น้องซาซาครับผม โอ้ ใหญ่มากเลย อุ้ย โดนทับเฉยเลย น้องซาซา น่ารัก ตัวอะไรเอ่ยรอบนี้ หือโดน spoil อ่ะ หือได้ซ้ำ3ตัวเลย โอ้โห ไทรเซราทอป3ตัวติด ตัวอะไรเอ่ย หืมโดน spoil อีกแล้ว อู้ raptor ร่างตัวใหญ่ครับผม โอ้โห 4ตัวติดเลย 4ตัวติดเลยครับผม ไทรเซราทอปนะ ฟองสุดท้ายละ ตัวอะไรเอ่ย โอ้สเตโกร่างตัวใหญ่โอ้ใหญ่มากเลย จริงๆผมมีไข่อยู่อีกนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง ผมมีไข่อยู่อีก5ฟองครับผม ผมจะวางเพิ่มนะ 5 โอเค ผมอยากเปิดไข่เต่าอ่ะ
Many hours later.
ตอนนี้ผมมีไข่อยู่7ฟองนะครับผม ซูมต่อเลย ตัวอะไรอ่ะ อือหือ โอเค ได้ซ้ำอีกแล้ว โอเค เปิดต่อเลย ตัวอะไรเอ่ย อุ้ย แรปเตอร์ตัวใหญ่ อู้ใหญ่ ใหญ่มากเลย น้ำหนัก2กิโลครับผม โอ้ใหญ่มาก เบิ่มเลย โอ้โห ซูมต่อ ซูมต่อ อื้อหือ อีกแล้วเหรอ ไทรเซราทอปอีกแล้ว ไปกันต่อ อือหือ อือหือ อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นนะครับผม เปิดต่อ เปิดต่อ โอ้โห โห อะไรเนี่ย 2กิโล เบิ่มเลย มีตัวเล็กนะ แล้วก็ไซส์กลางครับผม แล้วก็ไซส์ใหญ่ โอ้โห มีครบ3ไซส์เลย โอ้โห ขอต่อ ขอต่อ อือหือ ตัวเล็กกว่าเดิม ฟองสุดท้ายครับผม ตัวอะไรเอ่ย อุ้ย ใหญ่มากเลย สเตโกซอรัสครับผม ตัวเริ่มเลย วันนี้ดูเกลือมากเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ